ตายตาย
เป็นนักเลงด้วย
อ๋อ
ตายตายตาย
อยากเจอ
นักเลงอะไร
ตาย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 ต่อ
นักเลงส้นตีนเหรอ
นักเลงส้นตีนแม่มึงอะนักเลงส้นตีนไอ้ควายเอากูไม่ได้
เต่าสระอายอยักษ์ไม้ยมกไม้ยมกไม้ยมก
ฮะเอากูไม่ล่ะ
พวกมึงจะไปด่าแม่เขาทำไมวะ
เฮีย กลัวกูไม่ดีซัด มีแฟนหรือยังอะครับ
ยังค่ะ
ถามสุนีหน่อยเมื่อคืนถ้าเอเลี่ยนถล่มดาวอังคารสนุกไหม
อ้าว ผมก็ยังไม่มีเหมือนกันเลย
แอมวันนี้พี่ก็มีเว็บสุ่มเพชรฟรีไฟมานำเสนอกับน้องๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับให้น้องๆสังเกตไปที่เพชรพี่นะครับตอนนี้มีเพียง5เพชรเท่านั้นหลังจากนั้นให้กดเข้ามาที่รูปโปรไฟล์และก๊อป UID ตัวเองไปได้เลยหลังจากนั้นนะครับให้เราเข้ามาในเว็บ In Game ซึ่งเว็บนี้นะครับผมก็จะมีสุ่มเพชรฟรีไฟบัตรเติมเกมเติมเกมออนไลน์สุ่มของรางวัลเติมเงินมือถือและเพชรฟรีไฟซึ่งเว็บนี้จบในเว็บเดียวแน่นอนนะครับผมได้ให้เราเข้ามาที่ขวามือบนนะครับผมเข้าสู่ระบบล็อกอินด้วย Facebook นะครับเมื่อเราล็อกอินเข้ามาในระบบแล้วนะครับให้กดเข้ามาที่เติมเงินเราสามารถเลือกเติมได้เลยนะครับผมจะมีบัตร True Money True Money Wallet แล้วก็ Wallet Gift KBank ในที่นี้ผมจะเลือกเติมเป็น True Wallet นะครับเมื่อเราเข้ามาในหน้าเติมเงินด้วย True Money Wallet แล้วนะครับให้เรากรอกเบอร์หรือว่าคัดลอกเบอร์ Wallet ตรงนี้เลยก็ได้นะครับให้นำเลขอ้างอิงกรอกลงไปได้เลยนะครับผม เมื่อเราเติมเงินเรียบร้อยนะครับผมรอ 1-2 นาทีเครดิตก็จะเข้าหลังจากนั้นนะครับให้เรากดมาที่เล่นเกมในที่นี้ผมจะเล่นเป็นสุ่มของรางวัลนะครับผมนี่นะครับผมเราก็สามารถเลือกเล่นเกมตามที่เราต้องการได้เลยนะครับผมในที่นี้ก็จะมีสุ่มของ rare วงล้อสุ่มเครดิตและวงล้อสุ่มเพชรนะครับในที่นี้นะครับผมจะเลือกเล่นเป็นสุ่มของ rare นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมในเกมนี้นะครับจะใช้การสุ่มครั้งละ10เครดิตเท่านั้นก็จะมีเป็นท่าปักธงนะครับผมแล้วก็จะมีชุดไซตามะเป็นเพชร3,698 เพชรแล้วก็เป็นของอื่นๆอีกมากมายนะครับโอเคครับผมสำหรับเกมนี้นะครับเราจะใช้เพียง10เครดิตเท่านั้นในการหมุนตอน1รอบนะครับผมซึ่งถ้าเราหมุนพลาดเนี่ยเราจะไม่ได้ของรางวัลนะครับแต่ถ้าเราหมุนได้เนี่ยก็จะมีโอกาสได้5เครดิต1,052 เพชรนะครับแล้วก็จะมีท่าปักธงด้วยนะครับผมแล้วก็ชุดไซตามะซึ่งเกมนี้ผมบอกเลยนะครับว่าคุ้มมากๆโอเคงั้นเรามาเริ่มสุ่มกันเลยนะครับ
เล่นเอซ่าหานักเลงหน่อยดีกว่าวะ
ค่าอาหาร
กูอยากเจอนักเลงจริงๆนะเนี่ยกูพูดจากใจเลยกูพูดจากใจของตัวกูเองเลยกูอยากเจอนักเลงอ่ะมันจะมีไหมวะเวลาเนี่ย10 โมงกว่าๆน่ะ
พี่รามครับพี่ทำฟันทองผมว่าหล่ออยู่นะครับ
ครับ ขอบคุณครับน้องทำฟันทองพี่รออยู่ละ ทรงกูมันให้ไง เจอแต่ละโดเนทดีๆทั้งนั้นน่ะ มาแล้วด้วย ขอเจอแบบนัก
พี่รามครับ
เลงหน่อยได้ไหมวะ ไปเลยละกัน
หน้าเหมือนลิงสัตว์กูยิงตายและมึง
สวัสดีครับ อ่ะ มันสวยนะไอ้ซัด
ไงวัยรุ่นทำอะไรอยู่อะ
เตะตัวเหมือนนอป้าเตะหน้าอบอก
สวัสดีน้อง
ทำอะไรอะวัยรุ่น
อ๋อตอนนี้กำลังหานักเลงอ่ะ
อ๋อ อยากโดนช้อนแกงว่างั้น
แม่มึงตายยังอีสุนีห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 ีเหม็นสุนีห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 ีเหม็นสุนีหีหี
ไม่ได้อยากโดนช้อนแกงครับกูอยากโดนแทงอ่ะ น่ะกลัวกูดิ
สุนีมาผูกคอตายจบจบ
คือการเอาแม่มึงอะครับมาผูกคอตายเอาแม่มึงอะมาผูกคอตายได้ควายสวัสดีน้อง
สู้สู้ครับครับพี่สอนรามเดียวก็ได้ออกจากโรงบาล
สวัสดีครับ
สวัสดี
บ้าแล้วครับ
ทามโนหนึ่ง
มึงตอบกูดิใครคืออันดับหนึ่งของวงการ
จะดู
คนเดียวเท่านั้นอ่ะ
เดี๋ยวครับเมื่อกี้
สุดหล่อสู้สู้นาว
โนหนึ่งหรือว่า พี่พี่
กูบอกให้มึงตอบไงว่าไงน้อง
พี่
พี่เล่นเกมไหมพี่
อะไรนะ
FC แม่สุนีครับขอให้สุนีตายเร็วๆ
เล่นเกมไหมพี่
ไม่เล่นเกมครับโทษทีพอดีพี่เป็นนักเลงครับเดินสายนักเลงตั้งแต่เด็ก พี่คงไม่เล่นเกมหรอกครับ
แม่ตายตายตาย
เป็นนักเลงด้วย
ตายตาย
อยากเจอ
ตายตาย
นักเลงส้นตีนเหรอ
นักเลงส้นตีนแม่มึงนักเลงส้นตีนไอ้ควายเอากูไม่ได้ ฮะ เอากูไม่ล่ะ
พวกมึงจะไปด่าแม่เขาทำไมวะ
กลัวกูไม่ดี กูเจอแต่ละโดเนทมีความสุขว่ะ
แบบ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีครับ
คุณดังเนี่ยส้นตีน
หยิบไม้มาก่อนได้ไหม
สวัสดีครับ
ผมเห็นอีซูนีโดนแทง
สวัสดีครับ
ที่ดูไบ
เราชื่ออะไรอ่ะ
ยูนิฟค่ะ
อยู่นี่หมอครับชื่อผมชื่อโทมัสผมชื่อโทมัสนะครับ
หน้ากากอาต้านไวรัสแต่ซูนี่อะน่ารักต้านไม่ไหว
อันนี้ <coughs> มีแฟนหรือยังอะครับ
ยังค่ะ
อ้าว
สุนีหน่อยเมื่อคืนถ้าเอเลี่ยนถล่มดาวอังคารสนุกไหม
ผมก็ยังไม่มี แล้ว <coughs> แบบสเปคสเปคแบบสเปคสเปค
พี่ราม ผมว่า พี่ควรทำฟันคาร์บอน
สเปคแบบที่ชอบหรือว่าอะไรเงี้ย
นะ ครับเข้ากับพี่
มีสเปคที่ชอบไหมครับ
จะด่าพี่เขาทำไมว่าไก่ราม
น้องยังเด็กอยู่
อ่ะอ้ำอะไรครับยังเด็กก็มีความรักกันได้ครับ
ไม่มีค่ะ
น้องยังเด็กอยู่ค่ะ
น้องยังเด็กก็มีความรักได้นะครับเด็กก็มีความรักได้ถูกครับแต่ผมคือผมชอบอ่ะผมชอบคนเนี้ยผมชอบยูนิฟอ่ะผมพูดจริงด้วย คือผมชอบอ่ะ
สู้ๆนะครับพี่ศรรามอย่าไปสนใจโดเนทลามกพวกนั้นเลยสู้นะครับ
แค่นั้นแหละ แล้ว
FC
เอาเด็กป.2อะนะ
อะไรนะครับไม่ใช่ครับไม่ใช่เอาเด็กป.2ครับคือผมมีใจแค่นั้นแหละ คือผมแบบผมชอบอ่ะผมชอบคุณผู้หญิงคนเนี้ย
เฮ้ย ใช่
นมสด
ชื่ออะไรนะคะ
อารัก
ชื่อโทมัสครับ
พี่รามนะครับ
อ๋อเป็นลูกครึ่งครับผมเป็นลูกครึ่ง
ทำไมไม่เหมือน ศรราม
อ๋อไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมเป็นลูกครึ่งครับลูกครึ่งเกาหลี and อังกฤษครับเป็นลูกครึ่ง คือตอนนี้พ่อผมอยู่ยุโรปอะแล้วก็แม่ผมอยู่เยอรมันตอนนี้แยกย้ายกันทำงานแล้วผมก็แบบทำทรงอะ หาสาวแบบหาสาวเปย์หาสาวใช้แบบใช้เงินในบัญชีอะไรอย่างเงี้ยฮะ ใช่อะไรครับไม่ใช่ครับผมชื่อโทมัสครับผมชื่อโทมัสครับโทมัสผมเนี่ยแหละโทมัส
อ๋อค่ะ
ปกติผมไม่ค่อยพูดภาษาไทยนะจะพูดแต่ภาษาอังกฤษบอกว่าผมกลัว speak กันไม่ได้ไง ผมเลยไม่ค่อยอยากจะพูด
อ๋อหนูพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นเลยค่ะ
อ๋อครับไม่เป็นไรครับคือแล้วแบบผมอยากถามว่ายูนี้แบบ มีแฟนหรือยังยังไม่มีใช่ไหมครับ
ค่ะ
คือผมจะแบบหาคนช่วยใช้ตังค์ในบัญชีอะไรงี้ไง หาคนช่วยใช้ตังค์ในบัญชี พอดีตังค์ในบัญชีมันเหลือ ตรงๆเลย พูดแบบตรงๆเลยอ่ะก็คือผมมีใจอ่ะเอาง่ายๆ
เฮ้ยกูคิดว่าใครไอ้ที่ไม่เหมือนที่ผ่ายแม่ง
อะไรเหมือนใครครับผมเอาง่ายๆผมเหมือนแบมแบมใช่ไหมล่ะ คล้ายๆกันนะดิ ชอบดิเชี่ยทรงเกาหลีอ่ะคือทรงผมมันเหมือนโอปป้าตอนเนี้ย ทรงโคตรให้อ่ะ
หมาเย็ดสุนีจนร้องอีตาย
เจ๊
เหมือนมากเลยอ่ะ ใช่หรอ
นมสดรักศรรามนะคะจุ๊บ
ก็เหมือนที่ผ่ายมึง
ทำไมผมเลื่อนปัดไปไหนก็มีแต่คนบอกผมเหมือนศรรามอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่าผมชื่อโทมัสนะเป็นลูกครึ่งเกาหลีกับแอฟริกาไม่ใช่พูดผิด
โทมัส
ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
โทมัสครับโทมัสครับเป็นลูกครึ่งอังกฤษกับเกาหลี
เหมือนศรรามเลยอ่ะ
ไม่เหมือนครับไม่ใช่ครับ
แสง
เฮ้ยผมถามจริงๆเออยังมีคนหน้าตาเหมือนผมอีกเหรอนอกจากแบมแบมอ่ะ
ทำตัวคนดีแต่แม่ชื่อสุนีอันนี้เก้ไม่เอา
โอเคครับ
นี่อยู่ไหน
อะไรนะครับ
นี่นะไม่ในศรรามมากเลย
เฮ้ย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 น้องน้อง
กูฉี่แม่ง
ตัวพี่ขอถือว่าพี่ขอ
พี่นอน
หลอกทรงหลอกสีดิซัด
เอ้ย เอ้ยไอ้สัตว์เล่นฟีฟ่าไหม
ว่าไงนะน้อง
ทำทรงโคตรดีแต่แม่ชื่อสุนีอันนี้ก็ไม่เอา
ตอนนี้กูไม่อยากเล่นอ่ะกูอยากโดนแทงอ่ะกูอยากโดนแทงอ่ะกูไม่อยากเล่นหรอกกูอยากโดนแทงอ่ะตรงเนี้ยกูขอเน้นๆอ่ะ
เล่นกับกูไหม
อะไรนะ
เล่นกับกูไหม
หมายถึงในเกม
ใช่
กูอยากมีกับมึงนอกจอได้ไหม ไหวไหมเฮ้ยแม่มึงตายเหรอจัดแม่มึงตายเหรอยัดแม่แม่มึงตายเหรอไอ้เหี้ยเฮ้ยใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะ กูอยากมีไอ้คนที่พูดอ่ะ
โก้โก้
เอากูแม่ยัดแม่ ไอ้สัตว์โอ้ย กูอยากมีมึงคนละครึ่งทางกูไหมคนละครึ่งทางกูไหม
โทษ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 
โอ้เอสซีครับ
เดี๋ยวน้อง
ทำไมมึงไม่เล่น Free Fire อ่ะจะด้วย
กูก็เปิดแม่งหลอกขี่เก๊กเอ้ยมันหล่อได้เฮีย
ไอ้เหี้ยหัว
เอากูไหมล่ะ
เอาดิมึงหันตูดมาเลย
มึงจะมีกูไหม ฮะ
เหี้ยเนี่ยสดจริง
กูถาม มึงกล้ามีกูไหม
มาที่
คนละครึ่งทางกูไหมล่ะ
มึงอยู่ไหน มา ไอ้หัวขาว
กูอยากแลกเลือดอ่ะ
กูมีล่อเด็กไปเย็ดเหี้ยจริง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 
ยี่ถอนฟันมึงไงสัตว์
มาถอดกูทีดิกูหาคนถอดให้นอกจากหมออ่ะมึงมาถอดกูทีได้ปะ
มึงอยู่ที่ไหนมามึงดูจะถอนให้หมดป้า
บ้ามืออยู่ไหนบ้ามืออยู่ไหน
กูอยู่บ้านนี่มา
มึงกล้ามีกับกูไหม น่ากูเจอแต่พวกใจปัดไม่หยุดแม่
สอนราม
อีซูนีตาย
กากจังพ่อมึงอะแม่มึงสั่งสอนเหรอไอ้สัส เออกากจัง เออ